ครับสวัสดีครับพี่น้องสบายดีเนาะวันนี้มาอยู่กับช่องบ่าวนั่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
อะไรเอารีบวันนี้นะ
วันนี้จะพาพี่น้องมาตำมังหุ่งพี่น้องวันนี้
ตัดคลิปอยู่ป่ะนี่
ใส่ยังไงเลย ตัดคือเก่าแล้วนี่เซฟเด้อพี่น้องเด้อมาเซฟมายิ้มได้จังหน่อยนะ นี่ได้การได้การ
โอ้แย่อยู่
ตำหุ่งพี่น้องตำหุ่งพี่เนาะ บรรยากาศทางในเด้อพี่น้องมีหมู่มาสองสามคนมื้อนี้เนาะ นี่ก็ หมู่ สร้างสรรค์แน่เล็กน้อยเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ฝากพี่พ้องน้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe บรรยากาศทางนอกเนาะพี่น้องนี่ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศโอ้ยคุณพี่น้องเอ้ย
โอ้
ฝนสิตกมื้อนี้ คุณ
คือเดี๋ยวมันบอกหลินเข้าอีหลี
โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยเซฟเฮาเพิ่นสิตำบักหุ่งสู่กินเพิ่นว่ามื้อนี้ แซ่บๆนี่ใส่กับมะนาว เขือเทศเพิ่นว่าพี่น้องเอ้า
มาเอา
<laughs>
เออมาลืมมาลืมลืมจบ
เซฟพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แซ่บๆเพิ่นว่า อากาศนี่พี่น้อง ตำบักหุ่ง คลิปนี้บ่คลิป พามาเบิ่งการตำเด้อพี่น้องนะ
ใช้น้ำปลาเลย
อันนั้นหมักเนื้อนะโอ้น้ำปลามืดว่ะ เอาเกลือก็ได้
น้ำปลาห้องนั่นดิ
จักอะไรยังวะ
โอ้แย่อยู่
นะ ผงชูรสเข้าไปเพิ่นว่า
ใส่แม่น้ำปลานะ
ใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อยเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งการตำบักหุ่งแบบบ้านๆนี่ เห็นบ่พี่น้อง
ปลาแดก
ใส่ปลาแดกเข้าไป แซ่บๆเพิ่นมานัวๆเลยพุ่น เข้าไป มะนาวก็เฮ็ดเข้าไปเพิ่นว่าบัดนี้ โอ้ยเซฟเฮาพุ่นพี่น้อง คล่องแคล่วขนาดใดเพิ่นเด้ ฝีมือดีระดับ
ถ่ายยัง
เซฟกระทะซอส <laughs> กระทะซอสแล้วพี่น้อง ภาพอาจสิมืดๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแสงมันได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง บ่นั่นก็ปรับเต็มที่แล้วพี่น้อง นี่ มะนาวมะเขือเทศเพิ่นใส่ลงไป ผักก็มีได้ในตู้เฮ้ย ผักก็มีได้วะ
บนให้เลยน้ำปลานะ
น้ำปลาบ่มีใส่เกลือไปปะ ลืมซื้อมาว่าโอ้ออกไปซื้อ้บ่
โอ แย่อยู่ตำหูมีน้ำปลา จังนาทีเลย
สองนาทีนึง มันต้องสิบนาทีพุ่นเลย นะพี่น้อง
วับ
ควบ ตำพอดีกินเอาไว้ตามลายมันสิบ่แซ่บเนาะ
โบแซ่บเลยนะไม่น้ำปลา
นะนะ เอออีกยังตามอีกรอบนึงก็ได้ซะเดี๋ยวไปซื้อให้ นี่ว้าตัวสีสันพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ โอ้ย ใส่มะเขือเทศลงไปพุ่นน่ะ
สวด จวด
จากล้างบ่ล้างนะมือมันจกก้นมากี้นี่ เอาแล้วบาดนี้
<laughs> ตำสวรรค์แซ่บ
ครับลายเอ้ยมันเฮ็ดเช่นเอาแล้วบาดนี้
ตำสวรรค์นาเขตแซ่บครับ
อืมอืม นี่
จวด จวด
สุดยอดเลยพี่น้องคนว่ะ เซฟสีพรเฮามื้อนี้ โอ้เป็นตาแซ่บดีได้เฮ้ย
หอมบ่
หอมอยู่ คักแล้วคักแล้ว
ซิมซิม
เอาท่าละซิมดูเลยคำล่ามาซิมดูคำล่า
ฮะ
มาซิมมาซิม
อ้าวตัวตีเป็นยัง
เออมาซิมเป็นไง
เว้ย
เป็นไงเลย สุดยอดเลยเพิ่นว่าพี่น้องแซ่บๆนี่
ขัดน้ำปลานี่
เซฟไปออกมาซิมมีคนหนึ่งนี่กับหมูอีกพี่น้องคนหนึ่งมาซิมไหม ซิมเนาะเป็นซิมตำหุ่ง
บ่ต้องปรุงรอบสอง
แม่นบ่
ผู้บ่าวสวรรค์ตำแซ่บครับ
ปลาตัวเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยเพิ่นว่า กินทั้งขี้ทั้งไส้เพิ่นว่า เป็นไงเฮ้ยรสชาติบอกนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่โอ้ยนี่ก็แซ่บอีกพี่น้อง
อืม
นี่
เผ็ดข้าวดีวะ
ตำหุ่งเพิ่นว่า จวดฮือ พักอันนั้นก็มีได้สิบ่ได้พักอย่างวะ
ไปยก
ไปยก ไปพี่น้องนี่
แล้วเก็บ
วันนี้บ่ได้ถ่ายคุกกินนะพี่น้องนะถ่ายพี่น้องแซ่บๆเนาะ
ไม่มีที่บอกว่าลุงเซิร์น
ตำหุ่งพี่น้อง
ว้ายเผ็ดกันเลยสิมันเลยเด้
ฮะ <laughs> พักอันนี้ก็มีได้สิบ่เนี่ยซื้อมา
เอามา
นี่
โอ้ต้องกระทายตู้ห้างอีกเลย
นี่ไง ผักพี่น้องนี่ใส่เอง หอมๆคักๆเลยพี่น้อง ใบใบยังวะยังไหนล้างไหนกว่า
ล้างวะ โอ้ผักคะ
หน่วยสั่งได้
เอาอันนี้ก็
เขาบอกว่า
เอาจะเครื่องนึงเออมันสิกินลงหมด
ถ้ามองแล้วมันหมุนอะ มันหมุนป่ะ
แซ่บเลยพี่น้องอ่ะ บรรยากาศเด้อพี่น้องมื้อนี้ หยุดงานเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสหยุดงานมื้อหนึ่งนะหมู่คู่มาลินนำ
ไม่หมุนเลยเหรอ
เพิ่นมาเที่ยวมาลินนี่ก็จัดนี่ก็ได้ เพิ่นมาจัดไปเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย อะไร
มามามา
อย่าส่องมาทางนี้เยอะ
บ่ซ่องเนาะบ่ซ่องเนาะ คนขี้ร้ายบ่อยากซ่องเลยเบิ่งเนาะ พี่ซ่องคนหล่อเขา
สั่ง
มีเบียร์น้ำไหน
หึ
สั่ง
บ่ได้บ่ได้ซ่องไปทางโต
จะสั่ง
ได้ให้หมอนี่ซีมมึงดู
มาว่าแต่มาหุ่งนี่
นะเพิ่นซีมตำหุ่งพี่น้อง ยันเว้ย นี่ บ่มีเพียงแต่เฮ้ยได้เข้าสิบ่หาซื้อมาเป็นไงรสชาติ
โอเคด้วย
แซ่บบ่
โอ้ยว่ามันแซ่บไปหมดโอ
แซ่บอยู่
โอ้ได้การ
เคอยู่สาธุเบื่อผ่านหัวเลยเดี๋ยว
<laughs> ได้การเนาะพี่น้อง ใส่บ่หมอนั่นซีมมึงจังหวัดเนาะพี่น้องบัดนี้
แซ่บบ่
ยังบ่ทันกินอยู่โอ้ย
เอาเพิ่งแม่มันแซ่บเลยนะเว้ยขนาดเป็นน้ำปลาเลย
โอ้ย
อย่ากินน้ำลาย
อืมซีมมึง
เพชรขังเลยมามาผิดอินธรรมระนี่
เผ็ดบ่เฮ้ย
ว้าย
บ่เผ็ดดอกนะ
ว้า
ปลาซิวเนาะเอาละ
ปลาซิวไปกินนู้ ใช่ปะ
อือหือ
แซ่บ สวงหอบสามเดือนน่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บเอามาพี่ทำไม
เป็นใจเนาะ
เนื้อคนต่ำเนาะ สุดยอดครับล่ะอืม ได้การเลยพี่น้องเอ้ย
อือหือ
อืมยำมาอืม
ลงมาลงมา
ลงมา
ลงมาได้
แซ่บๆเลยกินหลายคนเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ หลายคนเนาะพี่น้องแซ่บๆคือเก่า
พอแล้ว มันยาวพอแล้ว
หืมให้มันเฮาสิบนาทีก่อน
โอ้ยแย่อยู่จะมานั่งเบิ่งฮอดสิบนาที
โอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้อง
ไม่อยากก็อยาก
ตามอะไรอ่ะ
อืม
ส้มตำไป
อืม
น่าจะแซ่บอยู่นะ
เผ็ด
อืม
ฟังกินนี่น่าจะแซ่บอยู่
อืม
โอ้คนมีน้ำตาที่แซ่บกว่านี้
แน่นบ่อย
เออน้ำปลาเป็นมันแหละ
ฮานาโอ้ยปวดหัวด้วย
น้ำน้ำปลาห้องอังมีปะ
อืม
น้ำปลา
อืม
ฟ้าปากว่าวันนี้
หืม สุดยอดเลยพี่น้องจุดชวน
มันแซ่บรู้ปากว่า
อืม
กินโลดกินโลดได้กินโลดได้
มานะเม
เห็นบ่พี่น้องใส่เผ็ดๆเนาะมา
กินโลดได้
พี่น้องพี่น้องอยู่
อือหือ
โอ้ใส่ละใส่ละ
อืม
วางวาง
นั่นเราเสีย
ใส่กับตับไดโนเสาร์พี่น้องเอ้ย
อันอันนะ
อือหือ
เอา
หืม
เดี๋ยวไว้ให้
พี่ใหม่หนูอดกินตับเลย
อือหือ
เออเอาไว้ให้น้องทำไมไปกินอ่ะ
เอา ทำไมไม่กิน
เอาไว้ให้น้องนั่นน่ะไม้นั่นน่ะโอ้โหนี่
เอานี่ยังเหลือตอนหนึ่งนี่
ตำหัวเนาะ
ตับพี่น้องนี่อันนี้พี่กัดแล้ว อืมนะ
รับบ่ได้รับบ่ได้
เอาเลย แบ่งเดี๋ยว
มีแขวแล้ว
อัน ฮานานี่ก็บอก
เที่ยว
หักแพงเดี๋ยวเนาะเขาละ
บอกนี่นี่
เอา อืม
พอแล้วมันยาวพอแล้ว
อุ้ยอังมีซูชิไทยด้วย
อืม โอเคครับพี่น้องนะคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้
ถ้าเกิดอะไร เอฟ ซี ตัว